สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ กับข้าวหลายหลายมื้อนี้ต้มจับฉ่ายก็มี แกงไตปลาก็มี อันนี้ป่นปลาดุกเด้อค่ะพี่น้องป่นปลาดุก เป็นตาแซ่บ เก็บกระถินริมรั้วมานะคะ โอ้ยกินกับป่นปลาดุกเข้ากันอยู่ค่ะ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำกันจ้า มาอร่อยด้วยกันนะจ้า มักมืดแท้กล่อง
เออ เปิดไฟสว่างแล้ว
เปิดไฟละ บางทีก็เป็นที่กล้องบางทีมันก็ชัดบางทีก็มืด ป่นปลาดุกนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันเด้อ มามา ฟักกระถินอ่อนกับมีเด้อค่ะพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บว่าจะซื้อขนมจีนมากินก็แกงไตปลาก็ลืม กระถินริมรั้ว กินกับป่นปลาดุกต้องขอขอบคุณอ่าคุณยายนะคะ ให้ป่นปลาดุกมา โอ้ยลืมไข่ต้มอยู่ในซึ้งคุณ เพิ่นให้ไข่ต้มมานำ ป่นปลาดุกอร่อยเนาะ ไม่เผ็ดดี นัวนัวคันเห็ดนัวนัว
ใส่พริกสักหน่อยเจ้า
อืม
ทุกคนนะ
อันนี้แกงไตปลา แกงไตปลาก็อร่อย แกงไตปลาน้องอีท อร่อยดีค่ะ ผักกาดขาว จิ้มป่นปลาดุก ต้มจับฉ่ายอร่อยไหม มากินข้าวกันกันเด้อค่ะ ยอดกระถิน ยอดกระถินริมรั้ว จิ้มกับป่นปลาดุก แซ่บหลายค่ะป่นปลาดุกน่ะขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้ต้มจับฉ่าย กินมาหลายๆอย่าง ต้มจับฉ่ายจะหวานไปหน่อย ป่นปลาดุกแซ่บๆนัวดีเนาะ จิ้มฝักกระถินอ่อน มันมันเข้ากันเด้อค่ะยอดกระถินฝักกระถินอ่อน กินกับพริกกับป่นเนาะมันเข้ากัน แซ่บๆ กาดขาวกรอบดี ลืมไข่ต้ม ไข่ต้มจ้าไข่ต้มไข่ต้มเพิ่นก็ให้มาเด้น้ำพริกปลาทูเพิ่นไอ้น้ำพริกปลาดุกเพิ่นก็ให้มา เดี๋ยวปอกให้ เพิ่นมากินไข่ต้มจ้ะเพิ่นให้มาเรื่อย อ่ะ ไข่ต้มร้อนๆ เพิ่นต้มมาแล้วล่ะเอามาอุ่นเอา มากินข้าวนำกันเด้อค่ะแซ่บแซ่บ กินกับป่นปลาดุกเพิ่นนี่แซ่บแซ่บ ป่นปลาดุกเพิ่นนัวนัว ปลาดุกมันนัวเนาะใส่เนื้อปลาหลายหลาย ป่นปลาดุก กินกับไข่ต้ม ยอดกระถินก็อร่อย แกงไตปลาก็อร่อย ยอดกฐินของเฮามีเป็นดงเลยค่ะ ทั้งมีทั้งฟักมีทั้งยอด ยอดกฐินริมรั้ว เก็บมาใหม่ๆเลยนี่
เอาละ
แซ่บ
แต่หมดละเอียด แต่หมดเนาะใส่ละเอียดนะ
อืม ข้าวหมดจานแล้วค่ะ อร่อย แซ่บหลาย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ